ไม่ใช่เรื่องเล่นๆค่ะ อูอู
ง่วงอีกแล้วอ่ะ
อะ
ง่วงอีกแล้วอ่ะ
แจ้งเตือนกูว่า
แฟนคลับ แฟนคลับนั้นเลย
โอ้เข้ามาถึงก็พูดจา เอ้ย หวัดดี โห หวัดดีทุกคน ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอยู่ นี่กำลังไปทำงาน วันนี้มีอะไร เอ ไอ มาอุอุมอมมอมอยู่แถวนี้ วันนี้มีไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งนะทุกคน ตอนแรกที่ทุกคนเข้าใจว่าสองทุ่มอันนั้นคือผิดนะคะ แก้เวลาแล้วเป็นหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะจ๊ะ เริ่มเทรนด์ทวิตตอนหกโมงครึ่ง พร้อมไหม พร้อมดูไหม พร้อมดูเปล่า ดูพี่ไงถามได้ อ้าว กวนตีนนี่ครับ <laughs> ถามเขาว่าทำอะไรอยู่เขาบอกดูพี่ไงถามได้ เอาไงอะกับคนประเภทนี้ คนประเภทเดียวกันอะ Where is อุ้ม
หน้าทำตาไปเลยอะ
<laughs> อย่ามาแอบดู อย่ามาแอบดู
อะไรอะ คืออะไร แอบงง
I'm from Vietnam Xin chào อุ้ยแดดส่องแบบสวยอะ ดูสิ นี่มันช่วงเวลา Golden Hour ไม่ต้องขำค่ะ <laughs> อุ้ยฟิลเตอร์หลุดช่วยด้วย
เป็นอ่าว ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้คะ ทำไมถึงชอบทำตัวเป็นคนแบบนี้ ตอบ
นั่น นี่ ดู อุ้ยแดดดีมากอะ ถ้าถ่ายรูปก็คงจะสวย หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะครับ แต่กลับมาได้ ไอชาลอตอยู่ไหนอะ ไปไหนอีก ไปทำงานนะดิ เสร็จสองทุ่ม จะมาเจอกันไหมล่ะ นี่
อืม
นั่นอะไร อย่ามาอุ
อะไร
น้องว่างนี่วันเนี้ย ชาลอตว่างนี่วันนี้ เฮ้ย นี่เป็นช่วงเวลาอะไรกันนะ ไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์กับพี่ชาหน่อย ครับ อ๋อ ให้ชาลอตขอมา อืมไหนอะ รับแล้ว เอ้ยทำไมฟิลเตอร์
ไปไหนกันอ่ะ
<laughs> ไปทำงาน
อ๋อ
น้องอยู่ไหน เฮ้ยไปไหนอะ
กำลังไปพาพะโล้ไปคาเฟ่
อะไรอะ
ไม่แล้วจะพาพะโล้ไปทะเลแต่มันไม่ทันแล้วเพราะว่านัดคลินิกไว้ก็บ่ายสามกว่าจะเสร็จเนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยก็เลยคิดว่าเอองั้นไปคาเฟ่พามันไปคาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกับกับน้องด้วย
แล้วก็เอาคาเฟ่เอาเอาพอโลไปกินข้าวด้วยเหรอ
เอาพะโล้ไปด้วยอะเหรอ
ใช่กูวางก่อนเดี๋ยวดราม่ากูขับรถคุยโทรศัพท์อีก ไป
ไม่ก็วางไว้เฉยๆก็ได้
ก็พาไปด้วย พาไปด้วยแล้ว ก็เดี๋ยวเสร็จกี่โมงอ่ะเสร็จงานกี่โมงคาเฟ่มาพาสัตว์เข้าไปได้ไง
เสร็จสองทุ่ ม เสร็จสองทุ่ม
เอ้ยแป๊บเดียว
เสร็จสองทุ่ม
ไปทำงานที่ไหนอ่ะ
แถว แถวอะไรอะ แถวมีนบุรีอะ
ก็ไม่ไกลปะ
จบ
เออยังไง อ่ะ กินข้าวใดๆคืนนี้หิว
น้องเสร็จแล้วก็มาเจอกันดิ
ได้ก็เสร็จตอนไหนก็ทักมาเดี๋ยวนี้พาพะโลไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปกับหนวยไงแล้วเดี๋ยวให้หนวยพารถกลับบ้านก็ได้ รถมันติดอ่ะเอออย่าว่าอะไรกันเถอะนะรถมันติด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
หรือว่าไปกินที่ห้องก็ได้ไปสั่งอะไรกินที่ห้องก็ได้ได้นั่งคุยดูหนังใดๆแต่ไม่ดึกเด้อพรุ่งนี้งานถ่ายศึกสองราศีเช้า
ได้ค่ะคุณน้อง
โอเคถ้างั้นเสร็จงานแล้วบอกนะ เถา
ได้
ขอไปทำภารกิจคุณแม่ลูกหนึ่งก่อน แม่เลี้ยงเดี่ยว
ก็เดี่ยว ใส่เดี่ยวได้หมด
โอเค เจอกัน
เออ
นี่
เออบาย
นี่ต้องวางนี่นี่ต้องเป็นคนวางใช่ไหมเนี่ยเพราะว่า มันเป็นอันนี้ใช่ปะ
ได้
เออแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำได้แล้วค่อยทำไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอ
รอได้
โอเคโอเค
ออมอยู่ไหนเขาถามออมอยู่ไหน
ใครคือออม
โอเคไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคืนนี้
เออ จ้า
ตั้งใจทำงานเด้อ
แน่นอนอยู่
ทั้งสองคน
ครับผม
อยากเก่งต้องแกร่งต้อง
อะไรเข้าสิง <laughs> อยู่ดีก็พูดอะไรพร่ำอะไรขึ้นมาไม่รู้อ่ะน้องคนนี้ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปทำงาน ถ้าใครอยากดูเราต่อก็รอดูไลฟ์เราด้วยสองคนตอนหนึ่งทุ่มตรงที่ TikTok อุ้มทวีพรนะคะ รับรองได้ว่าจะต้องเจอกับความสวยของเราอย่างแน่นอน แต่อย่างอื่นก็ลุ้นๆเอานะจ๊ะ เออ ตลกอะดิขำเลยปะขำเลยบอ ฮ่าวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันนี้วันจันทร์โหวันจันทร์รถติดนะ ไม่โอเคเลยอ่ะ และนี่เป็นเวลาเลิกงานด้วย ให้รอดูว่าจะไปถึงทันเวลาหรือไม่ อีอีแต่ก็ต้องทันอยู่แล้วละเหลืออีกตั้งชั่วโมงครึ่งเนี่ย นี่ไม่ชอบวันจันทร์เลยนะ ถึงแม้จะไม่ใช่เด็กนักเรียนก็เถอะ เฮ้ยแต่ชอบ เพราะว่าเป็นวันเกิดเรา เราเกิดวันจันทร์ งง สรุปชอบหรือไม่ชอบ แล้วแต่สุ่มเอาคนขึ้นมาคุยด้วยดีกว่า สุ่มอะถ้าจะสุ่มให้คนขึ้นมา คอยดู <laughs> เอาดีไหมอ่ะ เอ้ยไม่เอาดีกว่า กลัว ไม่ได้กลัวแบบว่า เอาดีไหมนะ เดี๋ยวก่อนละกัน อะไรอ่ะ คนเกิดวันจันทร์คนไม่ยอมคน อืม จริงเหรอ บางทีก็ยอมนะ Where is Charlotte? Charlotte เอ่อ Charlotte is go to cafe right now. ตั้งใจทำงานนะครับ จะตั้งใจถ้าคนมารอดู โอเคเปล่า ไปรอเจอกันด้วยนะ หนึ่งทุ่มเจอกันหน้า TikTok นะจ๊ะ เด็กๆทุกคน แล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ Where is Carrot?